น้าเหมือนนี่ก็อีกเหมือนหนึ่งเหมือนกันแล้วเหมือนเหมือนจริงๆคุณผู้ชมค่ะเหมือนมากแทบจะไม่ต่างเลย
ค่ะ อืม
เออ
นี่ก็เป็นไวรัลเหมือนกันเรื่องของอาม่า
อ
อ้
อาม่า
า
าว
พี่เพชรจ้ากับอาม่าคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของร้านราเมงที่ญี่ปุ่น
อืม
ค่ะ
คุณเอ้ยขยี้ตากี่ทีคิดว่าคนคนเดียวกันคุณผู้ชม
เหมือนมาก ค่ะ
เออ
เดี๋ยวให้ดูนี่นี่
โอ้โฮ
ทางซ้ายนี่นะคะอาม่าพี่เพชรจ้าตัวจริงซึ่งต้องขออนุญาตพูดตรงนี้เลยท่าน
เออ
ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว
จ้
ค่ะ
นะส่วนทางด้านขวาคืออาม่าที่ขายราเม
ะ
เหมือนมาก
นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น
เหมือนยันไฝ
อืม
เป็นหน้าคล้าย
อะ
อืม
จริงๆคุณผู้ชมค่ะคล้ายมากๆนะคุณผู้ชมแล้วดูจากภาพนี้หลายคนบอกขนลุกจริงๆแทบแยกไม่ออกเหมือนกันกระทั่งแม้ว่าอะไรอย่างที่พี่แจ็คบอกไฝตรงหน้าผากอะคุณผู้ชมดูสิ
เออ อืม หน้าผากอะค่ะคุณผู้ชมอืม
รูปหน้าแกรอยยิ้มแกผิวพรรณคือดูแล้วน้ำตารื้น
เนี่ยรูปนี้เหมือนเออ
เหมือน
คืออดคิดถึงไม่ได้อะคุณผู้ชมเรื่องราวคือพี่เพชรจ้าเนี่ยนะแกก็โพสต์คลิปที่อาม่าท่านเนี้ยขายราเมงอยู่แล้วก็บอกว่าอุ๊ยตกใจหน้าเหมือนอาม่าของตัวเองเลยเห็นแล้วอยากจะไปอุดหนุนอยากจะไปกอดสักทีเพราะคิดถึงอาม่าเหลือเกิน
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นไม่พูดเฉยๆค่ะญี่ปุ่นก็ไม่ไกลอ่ะไป
เออ
เออ
ดีกว่าพาน้องไทก้าบินไปเลยค่ะนอกจากไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ขอไปแวะหาอาม่าท่านนี้ด้วยคือพี่เพชรจ้าเนี่ยถามชาวเน็ตเอาไว้ว่าร้านอาม่าเนี่ยใครรู้จักบ้างอยู่ตรงไหน
อืม อยู่ตรงไหน?
เออ
ก็มีคนไทยที่อยู่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาส่ง
ค่ะ
ค่ะ
พิกัดให้น่ารักมากคุณผู้ชมค่ะ
เออ
ก็ได้ไปเจออาม่าที่แบบร้านราเมงคุณผู้ชมดูจังหวะการเดินื
อ ม
ค่ะ
นาทีที่พี่เพชรจ้าไปถึงหน้าร้านเนี่ยเจ้าตัวแอบถ่ายก่อนนะแอบส่องว่าอาม่าเนี่ยกำลังง่วนๆอยู่ในร้านพอดีจน
ไม่เหมือนคนไทยเนาะอืม
อืม
แกเดินมาเปิดประตูต้อนรับลูกค้าทุกอย่างเลยคุณผู้ชมขาที่พี่เพชรจ้าเห็นเหมือนเห็นคุณแม่ตัวเองยืนอยู่ตรงหน้าที่ฉันเล่าไปยังขนลุกเลย
โอ
จริง มั้นเทียบ
คือ
นะ
แล้วคล้าย
เจ้าตัวบอกว่าแบบ
น้ำตาคลอ
มาก
คือไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกตรงหน้ายังไงคือเห็นแล้วมันน้ำตาคลอคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ท่าทางเอ่ยรอยยิ้มเหมือนกับคนที่ตัวเองรักที่สุดในหัวใจ
อืม
แต่ไม่มีทางได้พบได้เจอกันอีกแล้วแต่ว่ากลับมาเจอภาพแบบนี้อีกครั้ง
จริงเนาะ
พี่เพชรจ้าบอกนะว่านี่คือความรู้สึกว่า
น้ำตามันรื้นเนาะ อืม
นี่คืออาม่าในอีก multiverse หนึ่งเหมือนว่าอาม่าจากอีกโลกหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
กลับมาอยู่ที่แบบญี่ปุ่นให้พี่เพชรจ้าได้
อืม ค่ะ
แล้วเป็นแบบว่าคนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหน้าเหมือน
เจอคุณผู้ชม ถูกต้อง
เออ
กัน
หลังจากนั้นทำยังไงลูกเพชรจ้าคนนี้ขออุดหนุนอาม่าหน่อยละกัน
อ้อ
เออดีๆๆ
แชะภาพด้วยกันด้วยค่ะแล้วดูภาพที่อาม่าท่านนี้กอดน้องไทก้าสิอบอุ่นหัวใจมาก
อืม
อืม
เข้าใจเลยนะว่าพี่เพชรจ้าเนี่ยอิ่มใจมีความสุขขนาดไหนคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
บางคนเขาเชื่อนะชาวเน็ตเขาก็บอกกันว่าคุณผู้ชมไม่แน่นะ
อืม ค่ะ
เออ
อาจจะมีคนหน้าคล้ายเรา
บนโลกใบนี้อาจจะมีคนหน้าคล้ายเราอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เหมือนเป็นฝาแฝดของเรา
ค่ะ
อืม
อยู่อีกมุมโลกหนึ่งอยู่อีกซีกโลกหนึ่งก็เป็นไปได้เออ
อืม ค่ะ ทางวิทยาศาสตร์เขาอธิบายบอกว่า มันเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์หนึ่ง อาจจะมีคนหน้าคล้ายเรา
ค่ะ
บุคลิกคล้ายเราถึง เจ็ด คนบนโลกใบนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่
จริง ลองไปค้นดูนะคะ เขามี มีสาระไหม?เออ
เออ ฮัลโหลฝาแฝดอยู่ที่ไหนแสดงตัวด่วนจ้ะเออ
อา ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเห็นภาพนี้แล้วเราก็ซึ้งใจเนาะ
ค่ะดีจังเลยนะถ้าเป็นเราเองคนน้ำตาไหลอะเนาะ
อืมค่ะ คงรื้นแล้วอะอืม
ค่ะ